สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันที่ 6 กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนี้ก็นะครับเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ก็จะมา บอกวิธีนะครับไอตอฮอลแลนด์ของเรานะครับไอตอบ้านเรานะครับสำหรับมือใหม่นะครับตอฮอลแลนด์นี่นะครับสายพันธุ์นี้นะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยไปนานๆนะครับ เราเลี้ยงเราโดยที่เราไม่ตัดยอดไม่ตัดอะไรนะครับ มันจะยาวแล้วก็จะสูงนะครับ สูงทางยาวมากกว่าทางข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็อย่างนี้เลยนะครับตอฮอลแลนด์นะครับ เราเลี้ยงมานะครับผมนะครับ มันจะมีความยาวนะครับ มันจะสูงแบบนี้ครับเหมือนต้นมะพร้าวนะครับ จะยาวยาวยาวแล้วโดยที่ไม่แตกยอดข้างนะครับสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับผม ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นสายพันธุ์ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นไทโซโคนะครับ มันจะมีตาเยอะนะครับ จะมีตาเยอะตาข้างเยอะนะครับ แตกตาข้างเยอะนะครับ คราวนี้วันนี้ก็คือเราจะมาจัดการไอตอฮอลแลนด์นะครับไอสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ที่มันมี ความสูง ทางด้านความสูงแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่แตกตาข้าง เราจะมาจัดการให้มันแตกตาข้างครับ ให้มันออกข้างซ้ายข้างขวานะครับ ไปดูกันนะครับว่าจะมีวิธีจัดการยังไงบ้างนะครับ ผมโอเคนะครับ นี่นะครับตอฮอลแลนด์นะครับ ผมอันนี้ก็ตอฮอลแลนด์นะครับ เมื่อวานที่ได้เปลี่ยนกระถางไปนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็คืออาจจะไม่รู้นะว่าตอฮอลแลนด์ตอไทโซโคตอ พวกยักษ์พวกอารามิคัมพวกนี้นะครับต้องไปค้นหาดูนะครับใน Google นะครับนะฮะก็ลองไปค้นดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับก็อย่างที่พูดนะครับว่าจะมาจัดการตอฮอลแลนด์นะครับ แบบนี้นะครับ คือตอฮอลแลนด์เนี่ยมันจะสูงใช่ไหมครับ เราก็จัดการโดยการตัดนะครับ มันสูงมันจะเป็นก้านเหมือนต้นเมื่อกี้ใช่ไหมครับจะสูงยืดเลยใช่ไหมครับยาวโดยที่ไม่มีตาข้างใช่ไหมครับ เราตัดโดยใช้มีดนะครับ มีดที่คมๆนะครับ เนี่ยที่รับมาคมๆเลยครับ ตัดเฉือนนะครับ พอเราตัดไปเสร็จปั๊บนะครับเขาก็จะแตกมา1 2อย่างที่ต้นนี้นะครับ เนี่ยพอตัดนี่เสร็จนะครับ เขาก็จะแตกแบบนี้นะครับ เนี่ย ต้นนี้นะครับผม เนี่ยเขาก็จะแตกมา1 2นะครับ พอเขาแตกมา1 2ได้2กิ่งแล้วใช่ไหมครับ เราจะปล่อยนะครับ ถ้าปล่อยมันก็จะมีแค่2กิ่งนี่แหละครับนะฮะเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าปล่อยมันก็จะมี2กิ่งแบบนี้นะครับ เราทำไงเราก็ต้องตัดอีกนะครับ ตัด1แตก2ตัด2แตก4นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ แต่ผมก็จะต้องเลาะนะครับเลาะใบออกก่อนนะครับ ลิบใบนะครับเนี่ยกรรไกรตัด ใบออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อที่เราทำการแบบนี้นะครับเพื่อที่ให้เขาเกิดทรงพุ่มนั่นเองนะครับ ต้นไม้ถ้าดูแลตั้งแต่เด็กๆนะครับตั้งแต่เล็กๆมันจะดูแลง่ายนะครับถ้าเกิดว่าโตแล้วนะครับกิ่งเขาแข็งแรงแล้วมันจะทำยากมากนะครับ มันจะมีหลายกิ่งมีกิ่งนู่นกิ่งนี้กิ่งนั่นกิ่งนี้นะครับเยอะแยะนะครับถ้าเราจัดการตั้งแต่เด็กๆนะครับพอโตขึ้นมันก็ จัดการง่ายนะครับผมก็จะตัดอีกนะครับ ตัดเนี้ยนะครับ ตัดโดยการ ต้องดูก่อนนะครับว่าตั้งแต่เริ่มแรกเราตัดใช่ไหมครับ เริ่มแรกที่เราตัดใช่ไหมครับพอเขาเกิดมา2กิ่งใช่ไหมครับเราต้องปล่อยให้เขา รักษาแผลเขาก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นแผลไหมครับแผลตรงนี้ใช่ไหมครับให้เขารักษาแผลเขามาถึงสัก 70% นะครับของตอนะครับ ของระหว่างกึ่งกลางนี้นะครับเลย สมมติว่าเขาแตกมา1 2ใช่ไหมครับ ให้ยอดเขานะครับรักษาแผลนี้มาถึงสัก 60-70% นะครับเลยครึ่งมานะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ 70-80 แล้วนะครับเนี่ย แผลเขาหายดีแล้วนะครับเราก็ถึงจะตัดอีกนะครับตัด เวลาตัดครั้งต่อไปก็ต้องดูนะครับ ดูให้ตามันแตกข้างซ้ายข้างขวานะครับ ถ้า เพื่อนๆตัดตรงนี้ใช่ไหมครับตาเขาก็จะแตกมายื่นมาฝั่งนี้นะครับตาเขาจะแตกข้างบนนะครับ ถ้าเราตัดตรงนี้เราจะได้1 2 2ตาใช่ไหมครับเพราะนั้นผมตัด ผมจะตัดช่วงนี้ครับให้มันตาเขาแตก1 2นะครับเพื่อให้เขาเกิดทรงพุ่มนั่นเองนะครับ ตัดเลยนะครับ ชึบเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ก็จะเหลือ1 2นะครับตาแตกใหม่ก็จะแตกตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับ แล้วกิ่งล่างนะครับ กิ่งล่างผมก็จะตัดอีกนะครับกิ่งล่าง ผมก็จะตัดอีกตัดให้เขา เมื่อกี้แตกซ้ายขวาใช่ไหมครับอันนี้ก็จะแตกหน้าหลังนะครับผมจะตัดอีกตัด ช่วงนี้นะครับเพื่อให้เขาแตก ฝั่งนู้นแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ นี่ตัดอีกนะครับถ้าเราไม่ตัดนะครับเขาก็จะไม่เกิดทรงพุ่มนะครับผมนะ หลังจากที่เราตัด นะครับ ปล่อยไปเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเขาจะแตกกิ่งมาแล้วก็ค่อยตัดทดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ทรงพุ่มนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไอ้ต้นที่ผมทำไปแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าพอเราตัดไปใช่ไหมครับอย่างที่ผมเล่าใช่ไหมครับ มันก็จะแตกนะครับ นะฮะไว้กิ่งหนึ่ง พอตัด หนึ่งมันก็แตกออกมาสองแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะฮะเนี่ยมันก็จะเกิดทรงพุ่มนะครับทรงพุ่มที่เป็น โค้งๆมนๆแบบนี้นะครับ เวลามันออกดอกนะครับเพื่อนๆมันจะสวยนะครับมันก็จะได้ทรงนะครับก็จะได้ทรงนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดนะครับตอฮอลแลนด์เราเนี่ยนะครับมันก็จะมีช่อหนึ่งก็จะมีแค่ดอกเดียวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเหมือนต้นนี้นะครับช่อหนึ่งไม่ใช่มีดอกเดียวดอกช่อหนึ่งไม่ใช่มีดอกเดียวนะครับเพื่อนๆขอแก้นะครับช่อหนึ่งมันมีต้นหนึ่งมันมีแค่หนึ่งช่อนะครับไม่ใช่ดอกเดียวนี่นะครับเหมือนต้นนี้นะครับนี่เลยนะครับเนี่ย นะฮะมืดไปไหมครับเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะหนึ่งต้นนะครับเนี่ยหนึ่งต้นแบบนี้นะครับก็จะมีแค่หนึ่งช่อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราควรตัดทดนะครับตัดทด ในเวลาที่เหมาะสมนะครับ ผมให้เขาแตกยอดแตกกิ่งมาเยอะแล้วเวลาออกดอกเขาจะได้สวยงามนะครับโอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับอย่าลืมกดติดตามให้น้ำแดงเด้อกด Subscribe ให้น้ำแน่กดไลค์ให้น้ำเด้อขอบคุณครับผมสวัสดีครับ